แน่นๆเกาะแน่นมากครับ
ท่านนะครับ เพราะว่า
นี่ฮะอนุโมทนาบุญอนุโมทนาบุญให้กับทุกๆคนด้วยนะครับ นี่ฮะ
ให้ท่านทำเองนะ
สาธุครับ
โยมอย่าข้าม
สวัสดีแฟนๆอนุวัฒน์จัดให้นะครับ ตอนนี้เราถ่ายทอดสดผ่านแฟนเพจนะครับ เราอยู่
ร่วมใจกัน
วัดใหญ่ชัยมงคล จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อนุโมทนาบุญให้กับทุกๆคนด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราได้กล่าวคำถวาย
ผมอยู่ที่ความสูง ตอนนี้ก็เกือบจะ 60 เมตรครับ อยู่เจดีย์ชัยมงคลนะครับนี่ครับ
น่าจะถึงกลางอก
อีกนิดนึงถึงยอดเจดีย์แล้วครับ อยู่กับพี่ๆครับนี่ เป็นผู้กล้านะครับถามว่าวันนี้อนุวัฒน์จัดให้มาทำอะไร
ช่วย
มองเห็นวิวข้างหลังไหมฮะ บอกเลยครับสวัสดีครับทุกๆคน
ดึง ครับเบาๆนะครับอย่าแรง
ผม
ค่อยๆ
ขาสั่นมากและเสียวมาก เพราะว่าวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
ถ้าแรงท่านก็
มาด
สู้น้ำหนักได้หมดครับเพราะว่ากำลังโยมเยอะกว่า
ูประเพณี ห่มผ้านะครับ
2-3 องค์ที่อยู่
องค์เจดีย์ชัยมงคลนะครับ
ด้านในนั้นนะครับ
ซึ่งอยู่ที่ความสูงประมาณ 60 เมตร
คน
แล้วก็หลายคนบอกว่าความสูงแบบนี้
จะไล่ให้ตามลำดับ
นี่แบบนี้ฮะ เราปีนขึ้นมาโดยไม่มี safety นะครับ
ความห่างเพื่อ
ด้านล่างเป็นยังไงฮะผมขออนุญาตเอามือเกี่ยวนี่ฮะด้านล่างครับ
ถุงทรายมี 22 ถุงนะครับ
เสียวเลยเสียวขาเลย
ก็
นี่ฮะตอนนี้เรากำลังจะนำผ้านะครับขึ้นมา
ถ่วงน้ำหนักไป ให้ถ่วงได้นะครับ
ห่มองค์เจดีย์ชัยมงคลนะครับ ด้านล่างกำลังจะมีพิธีนะครับ
ค่อยๆชักขึ้นนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีการนำผ้าแห่ไป
ปีหน้ามาใหม่นะครับ
รอบเมืองที่พระนครศรีอยุธยาแล้วนะครับไปตามวัดต่างๆ
วิสาขบูชาก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับปีหน้าก็มาใหม่ แล้วก็
แล้วก็มา
เราตั้งใจมาแต่เบื้องต้นแล้วนะครับท่านใดมีความประสงค์อยากจะเป็นเจ้าภาพ
แห่ รอบ เจดีย์อีก 3รอบนะครับเสียวขาถูกครับ กลัวหรือเปล่ากลัวมากครับ
นะถวายผ้าห่มพระพุทธรูปก็ตามอัธยาศัยนะครับเพราะที่วัดนั้น
สังเกตมือจับแน่นเลยครับ แต่พี่ๆนี่เขาเก่งมากเลยนะนี่ พี่ๆนี่ปีนกันมาเป็น 10 รอบแล้วนะครับนี่
เปิดรับศรัทธาญาติโยมนะครับก็ไม่สงวนสิทธิ์ นะครับ
ฮะ
สุดท้ายแล้ว
แล้วตอนนี้กำลังพี่ๆเขากำลัง รอดึงผ้านะครับ เพื่อจะ
ทุกคนใช้สัญญาณโทรศัพท์
ใช้ในการ ห่ม
สัญญาณไฟลอยก็
เจดีย์ชัยมงคลนะครับ
ลอยไปด้วย
สาเหตุที่มาที่เจดีย์ชัยมงคลแห่งนี้หรือ
ค่อยๆปล่อย ได้ลงมาด้วย
วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ เพราะว่าเป็น
ไม่เขียนนะครับไม่เขียนด้วย
วัดสำคัญทาง นะครับ เป็นวัดที่มีการสร้าง ให้กับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ที่พระองค์ท่าน ชนะยุทธหัตถีนะครับ แล้วดูฮะ
องค์ใหญ่
ไปจิตบัดดี
ผม
เสียวอ่ะ
น้ำอก
โอ้
ครับทุกรูปนะ
ถามพี่ๆเขาว่าเสียวไหมนะฮะ นี่ฮะ ดูบรรยากาศ ที่เป็นวิวของจังหวัดพระนครนะครับ
ยาว
จากความสูงเกือบ 60 เมตรครับ
ตัวเล็กก็เช่นเดียวกันนะครับ
ขออภัยนะถ้าภาพมันอาจจะดูไหวๆสั่นๆเพราะว่าผมมือสั่นอยู่ ความรู้สึกเป็นยังไงความรู้สึกเสียวมาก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 เพราะว่าเราขึ้นมา
พอก่อนนะได้ยินเสียงคำว่าพอถึงจะพอหมด
รอหลายนานแล้วอะฮะกว่าเขาจะเคยไปแต่ไม่เคยขึ้นไปเลย
เดี๋ยวเรา ท่านใดสามารถนั่งได้ก็นั่งยืนก็ยืนนะครับจะได้กล่าว
ปกติจะไม่มีใครขึ้นมาแบบนี้นะครับยกเว้นจะมีงานประเพณีสำคัญนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ต้องขออนุญาตนะครับแล้วก็ทำพิธีขอขมาก่อนนะครับจับแน่นๆ
ถ้าท่านไม่สามารถเข้ามาในวัด
แน่นมากเลยครับตอนนี้กำลังจะ
ได้
ทำพิธีดึงผ้า
นี้อย่าดึงนะครับเพราะว่า
จากด้านล่างนะครับคนมากันเยอะเลยฮะวัดใหญ่ชัยมงคลแห่งนี้นะครับ
ผ้าจะปลิว น้ำหนักมาก
อย่ามองด้านล่างมันไม่มองไม่ได้ครับ
ดึงกันมากเดี๋ยวขาด
<laughs> ให้มองด้านบนเหรอ
ปล่อยให้ตามลมเลยปล่อยให้ตามลมไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะขาด
นี่ฮะ ตอนนี้ ทุกคนกำลัง
ปล่อยเลย
ตั้งจิตอธิษฐานอยู่นะครับคุณผู้ชม
นะครับ
ที่เป็นแฟนเพจของอันวัดจัดให้ก็อธิษฐานแล้วก็รับบุญรับกุศลไปพร้อมกันนะครับ
ถ้าเราพลิ้วเนี่ย ผ้าก็จะไม่ขาดนะครับถ้าผ้าพลิ้ว
นี่ครับ
ถ้าเรา ดึงกันขาดแน่นอน
อนุโมทนาลมแรงทรงตัวดีๆลมแรงครับ ระมัดระวังด้วยขอบคุณครับ
นะ
เสียวครับมือนี่สั่นๆภาพอาจจะดูสั่นไปนิดนึงนะครับ
ครับ โอเค สวยนะแต่อย่างนี้นะขอบคุณนะครับที่ให้ความร่วมมือนะ
ใช่ครับ นี่ฮะ
ไม่ดึงนะครับไม่ปล่อยให้พลิ้วเลยนะครับปล่อยให้พลิ้ว
ตรงนี้นะ
ตอนนี้เขาดึงหรือยังข้างล่างเป็นคนดึงใช่ไหมฮะ
ค่อยๆชักขึ้นนะครับ
นี่ฮะสาธุเสียวแทนขนาดไม่ได้ขึ้นเสียวครับ
พอก่อนยังไม่สุดองค์นะครับองค์ใหญ่นะครับ
สังเกตเท้าเดี๋ยว เท้าผมแบบไม่อยากจะขยับไปไหนแต่เดี๋ยวพี่ๆก็ต้องขยับนะครับเพื่อ
องค์ ด้านล่างปล่อยให้พลิ้วเลยนะครับปล่อยให้ผ้าพลิ้วไปตามกระแสลมเลยนะครับ
นำ ผ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละครับ ห่ม
ไปเลยนะครับเพราะว่า
องค์
ดึงกันมาก
เจดีย์นะครับ นี่ฮะกำลังดึงกันขึ้นมาแล้วนะครับสาธุครับสาธุเอาบุญมาฝากครับสาธุครับสาธุ
พอก่อน
นี่ฮะ
ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ
ดูแลตัวเองด้วย ดูแลตัวเองครับเพราะว่า มือนี่จับมั่นเลยฮะเพราะกลัวตก นี่สังเกตมือสังเกตมือก่อน
ตรงนี้ขึ้นถึงกลางถูก
แต่พวกพี่เขาไม่จับเลยอ่ะผมนี่กลัวมากระมัดระวังตัวใช่ครับ กุศลมาฝากทุกคนนะครับ ผ้ากำลังจะห่มผ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ
ตั้งจิตอนุโมทนา
ชาวบ้าน
ค่อยๆชักเลย
คือทางวัดเนี่ยกับชาวบ้านเขาใช้เวลาในการเตรียมเนี่ยประมาณสัก
พอนะครับชักเลยไป
1 เดือนแล้วนะครับ แล้วก็ทั้งชาวบ้านทั้งแม่ชีเองแล้วก็คนที่มาถือศีลนะครับก็มีการ เย็บผ้านะครับ ผ้านี่ มี
ฝ่ายถอยเชือกออกมานิดนึงหลวงพี่ท่านตะโกนบอกแล้วอย่าดึงอย่าดึงมากนะครับตึงมาก
ความกว้างรอบวงนี้ประมาณสัก 43 เมตรได้นะครับ เพื่อจะสามารถ ห่มให้รอบองค์พอดีนะครับ
เขียนไปด้วยนะ พอก่อนใจเย็นดี
สาธุสาธุครับทุกคนเอาบุญมาฝากนะครับ
ให้หลวงพี่ท่านแก้ไข
รับบุญรับกุศลนะครับตอนนี้ภาพปิวสวยมากทีเดียวครับ
สถานการณ์นิดหนึ่ง พี่ธวัชชัย
ต้องปล่อยอย่างนี้ใช่ไหมพี่มันถึงจะขึ้นมาได้
อย่ารับ
นี่ฮะเกาะแน่นๆเกาะแน่นมากครับ
ตอบท่านนะครับเพราะว่า
นี่ฮะอนุโมทนาบุญอนุโมทนาบุญให้กับทุกๆคนด้วยนะครับ นี่ฮะ
ให้ท่าน ทำเองนะท่านโยมอย่าเข้า
สาธุครับ เดี๋ยวพอผ้าขึ้นมาเสร็จแล้วพวกพี่พวกนี้เนี่ยเขาจะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช้
เอาลงมาก่อน
การดึงผ้าเพื่อจะ
เสร็จแล้วเอาลงมาก่อนจะได้กล่าวคำถวาย
ห่มให้รอบ องค์เจดีย์ชัยมงคลนะครับ
อย่างนี้แหละท่านเอาแค่นี้แหละแล้วว่า
ตอนนี้ประชาชน
เสร็จแล้วนะครับ
ผู้มีจิตศรัทธานี่เดินทางมาเยอะทีเดียวครับ
เดี๋ยว นะก็คงเป็นเวลาเนาะ
ปีหนึ่งจะทำสักครั้งหนึ่งนะครับ ได้บุญใหญ่ครับ
นะเดี๋ยวเราทุกคนพนมมือนะครับทุกคนพนมมือ
<laughs> ได้บุญใหญ่ ตั้งจิตอธิษฐานมือเกาะแน่นเลยครับขาสั่นอยู่ มืออาจจะสั่นไปหน่อยขออภัยนะครับ
ยืนก็ได้นะครับตั้งจิตกล่าวคำถวายผ้าพร้อมๆกับอาตมานะว่านะโมสามจบพร้อมๆกันนะครับ
ตอนนี้นี่ ขอให้ทุกคน ตั้งจิต อธิษฐานนะครับว่านะโมสามจบนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สวดไปพร้อมกันนะครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัพเพพันเต สังโฆ ปฏิชานาตุ มะยังพันเต อิมังวัฏถัง สัพปริวารัง พุทธัสสะ ปูชนะถายะ สังฆัสสะ นิยาเทมะ สาธุโนพันเต อะยัง อิมินา วัฏเถนะ พุทธัสสะ ปูชา อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ปิยชนานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวาย ผ้าผืนนี้ พร้อมกับของที่เป็นบริวาร แก่พระสงฆ์ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา บูชา ขอการบูชา พระพุทธเจ้า ด้วยผ้าผืนนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไป เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุนะต่อไปนี้นะ
ต่อไปนี้นะครับจะ
พระสงฆ์ก็จะชยันโต
มีการสวดชยันโตขออนุญาตจับนะฮะ
โอ้ นะชักผ้าขึ้นนะ
แล้วก็พอสวดชยันโตแล้วนะฮะก็จะมีการชักผ้าขึ้นนะครับ เห็นภาพแล้วจะเป็นลม พิธีก็เตรียมตัวแล้วนะครับ ยังไงดีล่ะแล้ว
มีสองถ้าเผื่อมันมีสายสิญจน์ไง
เดี๋ยวนะขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตจับอย่างนี้แล้วกันนะเพราะผมว่าต้องใช้อีกมือหนึ่งถ่ายกล้องโกโปรผมไปด้วยนะครับ รับบุญรับกุศลไปพร้อมกันนะครับจากความสูง เกือบ60 เมตรนี่นะครับ ขออนุญาตไม่ได้อ่านข้อความนะขออนุญาตทำงานตัวเองไปด้วย นี่ฮะ ผ้ากำลังขึ้นมาแล้วนะครับ ขออนุญาตกลับไปทางนี้นะ
เดี๋ยว ตัด ไม่อย่างนี้ก่อน ตัดไม่ได้ต้องตัดดิ
โอ้เสียวขา ขออนุญาตไม่ขยับนะครับ
ตาปลดนี่ตาปลดนี่เลย
เพราะว่ามันไม่มี safety นี่ต้องตัดกันนะครับ
ตาปลดเลย
พี่ใจเย็นนะพี่ใจเย็นพี่ระวังกันนะครับ
ตัด
โอ้ย
นี่แล้ว
พี่อย่าโอ้ยแรง <laughs> พี่โอ้ยแรงผมก็ตกใจไปด้วยอ่ะ นี่กำลังจะทำพิธีในการ
ไปผูกผ้าอย่างนี้ว่าจะอันนี้
ห่ม องค์ผ้าแล้วนะฮะ
เดี๋ยวปล่อยมันอันนั้นน่ะ
ข้างล่างก็ดึงขึ้นมา
ตาย
อ๋อผูกแน่นนะครับ
ต้องตัด
พอผูกแน่นไปมันก็จะมีปัญหานะฮะเขาต้องตัดนะครับ
มันจะเข้าลอกกันแน่
เสียว
เดี๋ยวติดลอกเดี๋ยว
นี่ฮะ
แน่นจัด แก้วแก้วผมไม่ดิ
เสียวครับเสียวเสียวมาก ตอนนี้แบบ
โอ้มัดเงื่อนตายด้วยตายแล้ว
เอาผูกเงื่อนตายอ่ะครับ มีมีดไหมพี่มีมีดไหม
ตาเลยเป็นคนปลูกให้ตาขี่มาเนี่ย
รับบุญรับกุศลกันนะครับ ขาสั่นอยู่ครับขออนุญาตไม่เคลื่อนที่ขออนุญาตไม่เคลื่อนไหว
เนี่ยเราถึงเอาพลาไม่สอบวะ
นี่ฮะ แล้วก็พี่ๆนะครับเขาก็จะดึงผ้าไปทางนู้นนะครับเพื่อห่อให้อุ้ย พี่เป็นไรอ่ะ ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นนะครับพี่ใจเย็น พี่เสียงดังผมก็ตกใจไปด้วย นี่ฮะ ข้างบนนี่ถือว่า
ฮะ
เสี่ยงมากเลยนะครับ โอ้ย
ป้ามันพักไปอยู่
พี่นักข่าวผมกลัวแทนพี่ก็กลัวน้องเลย
เขาอ่ะไอ้ตา
ตัดเลยนะ
เลย
เดี๋ยวต่อเอา
นี่ฮะ
เอ้า
ไหวไหมพี่อนุวัฒน์เสียวไปโอ้ ขึ้นมาถึงขนาดนี้ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วครับ นี่ฮะ เห็นคนตัวข้างล่างตัวเป็นมดเลยฮะคนมาเป็นพันเลยอ่ะ
แก้ไม่ทัน
แม้เสียดายไม่ได้เห็นภาพมุมสูงหรือภาพโดรนนะครับ
ตัด เดี๋ยวต่อเอา
นี่ฮะ
โอ้โหไม่มือเนื้อกระตุกให้เลยอ่ะ
นี่คือเขาผูกเชือกตายมาเลยเหรอพี่
ครับ
ถูกกันตายมาเลยอ่ะ
เอาแล้วทำไงอ่ะ ต้องตัดอย่างเดียว
ตัดเนี่ยทำแล้วนั่นก็ตุก
ตัดเดี๋ยวต่อ
อุ้ย
ได้
โอ้ยแล้วเราจะเคลื่อนไหวตัวยังไงล่ะเนี่ย นี่ฮะกำลังไปทางนู้นแล้วฮะเอาไปห่ม
เราจะ อา
ให้ครบรอบนะฮะ
โต อะระหะโต
เฮ้ย สายผ้าไม่มาเขาบอกใครผ้าไม่มา
สัมมาสัมพุทธัสสะ การถวายเป็นคุณเสร็จสิ้น
ไม่ใช่
ชายผ้าไม่มาครับอ้าวแล้วแก้ปัญหายังไงล่ะ
แล้วนะครับเจริญพร ทุกท่านขึ้นบนศาลาการเปรียญ
คือชายผ้าเนี่ยลมตีไปฝั่งนู้นนะฮะไม่ยอมอ้อมมาทางด้านขวามือนะครับ
นะเจริญพรทุกท่านขึ้นบนศาลาการเปรียญเราจะได้ถวายพระอาหารเพล
ก็ทำให้พวกพี่เขาเนี่ย นี่ฮะ
กับถวาย
ช้าๆนะเลย
ผ้าป่าสามัคคีนะครับทำบุญ
โอ้ย สาธุสาธุครับ
ถวายผ้าป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เนี่ยเขามามัดหักคอ
แต่ขออนุญาตเคลื่อนที่ลำบากอ่ะมันสั้นแล้วมันแคบมากครับอยู่ตรงบัวตรงเนี้ย
ตรงนี้เป็นหน้าที่ของ ผู้ที่อยู่ด้านบนแล้วนะครับ แล้วก็
แล้วก็
เขามัดหักคอ
ของคนงานของวัดแล้วนะครับ
ขอชมวิวมุมกว้างนิดนึงอ่ะ
ก็เจริญพรทุกท่านนะครับ
มุมกว้างครับมุมกว้าง
ลบตีลบตี
ถ้าท่านใดไม่สามารถอยู่ในร่วมการ
มีการขอวิวมุมกว้างด้วยอันนี้มุมกว้างนะครับมุมกว้าง
เพลงการ ถวายเพลงได้ก็ท่านจะกลับก็ขอเจริญพรเดินทางกลับ
ปลอดภัยทุกท่านสาธุครับรับบุญรับกุศลกันนะครับ
เกี่ยว
โดยสวัสดิภาพ
นี่ฮะพี่เขาต้องดึงกันไปแบบนี้
ปีหน้าก็
เฮ้ยใจเย็น
จำไว้นะครับว่าวันวิสาขบูชา
ดูตีนลากเกี่ยวอ่ะตีนผ้า
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวให้
ขึ้นมา
ผ้าไม่ยอมมาครับ
บนตีนผ้า
ท่านใดที่หาเจอ
ระวังตัวพี่อนุวัฒน์ครับจับแน่นเลยครับ
ขึ้นไป
นี่ฮะ
เดี๋ยวใจเย็นนะครับใจเย็นไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจ
คือผ้าเนี่ยไม่ ลมพัดไปอีกทางหนึ่งนะฮะไม่มี safety ใช่ครับไม่มี
จะมาแก้ไขให้
safety
เอาเดี๋ยวขึ้น
ต้องดึงผ้าจากอีกฝั่งหนึ่งนี่ฮะ
เดินขึ้นไป
ฝั่งซ้ายเนี่ยให้ขยับมาฝั่งขวานะครับ
เดี๋ยว
ตรงนี้เป็นหน้าที่
โอ้ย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 
เบาเบา
ของ
ดึงไปด้วยแล้วก็ต้อง
ทางวัดแล้วนะครับ
เนี่ยเขาไปมัด
ตัดเชือกไปด้วย
ขึ้นไปบน
หักคอเที่ยว
เพราะว่าด้านล่างเขามัดแบบ
นะครับ โยมก็เจริญพรที่ศาลาการประเรียนด้านบนเลยนะครับ
ยังไงดีล่ะ มัดแบบเงื่อนตายมาเนาะ
ด้านบนไม่พอเจริญพรนั่งด้านล่างชั้นสอง
ทำให้ข้างบนก็ทำงานลำบากครับ ต้องอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวนะ
สองชั้นมีเครื่องปรับอากาศเย็นๆนะ
ผมควรจะต้องอ้อมเนาะ
ตรงนี้เฉพาะเข้าไป
เสียวแทนอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยว ผมต้องอ้อมไปถ่ายอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
เสพความสุข เกิดจากของ
ขออภัยนะเดี๋ยว
ในเครื่องปรับอากาศก็
ขออนุญาตจั
ที่ศาลานะครับด้านบนได้นะครับ
บแล้วเดินข้างบนแบบนี้ฮะ
ที่ศาลาการประเรียนร่วมกันถวาย
โอ้ย
มีบุญที่ไม่ออกก็ไปถวายผ้าไตรจีวรด้วยนะครับถวายผ้าไตร
ไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลย ถ้ามันไม่มี GoPro มันจะเดินได้ง่ายขึ้นนะ ไม่มี safety ถูกครับไม่มีครับ อึบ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  อึบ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  เดี๋ยว ขออนุญาตนั่ง อึบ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  เดี๋ยวนะนี่เรามาถึงครึ่งแล้วเรามาถึงครึ่งแล้ว มีลูกมีหลานใหญ่เป็นนักข่าวนะ นี่ฮะมาเจอพี่นี่นะฮะ นี่ฮะ ก็กำลังดึงนะครับดึงผ้า เพื่อจะให้
เยอะมาก เฮ้ยผ้าติดซุ้ม แกอยู่ผมแต่ใครอ่ะ
นี่ฮะข้างบนคือมีปัญหาคือผ้ามันติดอยู่
ใคร ผ้าติดซุ้มมึงล่างกันนะ
ผ้าติดซุ้มซุ้มคืออะไรพี่
ลงไปชั้นหนึ่ง
ติดจั่วเหรอนี่ฮะ
ติดซุ้ม
อ๋อติดหน้าบันอยู่ฮะผ้าติดหน้าบันอยู่
เฮ้ยผ้าติดหน้าบัตรเจดีย์ดึงไม่ได้เอา
รถตัวเล็กนิดเดียวเนี่ยสื่อสารกันยังไงล่ะนี่
ลงข้างล่างอ่ะ
ลมมันแรงด้วยอ่ะ โอ้ย ระวังอยู่ครับมือที่เกี่ยวจับแน่นเลยอ่ะ มือไม่เท่าไหร่นะแต่ขาสั่นอยู่ ผมนั่งดูยังเสียวแทนเลยครับเท้าเย็นน้องเท้าเย็นใช่ไหมของพี่เท้าไม่มีแรงครับ นี่ฮะ ขออภัยนะกล้องโคโปรมันอาจจะบังไปหน่อยเพราะผมต้องถ่ายงานผมไปด้วย ไลฟ์สดไปด้วย ตอนนี้คือเรามีปัญหาครับเพราะว่า กลัวครับเรามีปัญหาคือผ้ามันติดนะฮะ นี่ฮะ พี่เขาขยับมาแล้วก็ขยับมา <laughs> อาย นี่ฮะ ดูติดโป เนี่ยพี่เขาขยับมาแล้วก็ขยับมาครับ พี่เขาขยับมาแล้วก็ขยับมาเนาะ นี่ แบบนี้ มีกล้องโดรนมาถ่ายด้วยอยู่ตรงนู้นครับเห็นไหม อ๋อเขา ถ้าไม่ทำแบบนี้เขาก็ไม่จ้างหรอกครับคุณ เสียวใช่ครับเสียวมาก เราแต่ว่าผมต้องใช้สองมือนะ ในการถ่ายพี่เขาไปด้วย ปึ้ง นี่ฮะ ถ่ายพี่เขาไปด้วย ขาสั่นแทนน่าจะมีอุปกรณ์ safety มันไม่มีอะครับเนี่ยขึ้นบันไดเล็กๆแบบนี้มาไม่มี safety เขาบอกให้จับให้มั่นๆนี่ครับแล้วเขาก็จะผูก ไปแบบนี้ผูกผ้ารอบเลยครับ ใจวิววิววิวมากกว่าอีกครับ ลมพัดตึงเลย ระวังด้วยเสียวไว้เฮ้ย เสียวครับผมก็เสียว เสียวแทนครับ เขาบอกให้มองไปไกลๆนี่ฮะเห็นวิวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับจะได้ไม่รู้สึกเสียว ขึ้นไปยังไงขึ้นมาจากอันนี้ครับ อันนี้เป็นบันไดเล็กๆพอดีตัวผมนี่แหละฮะค่อยๆไต่ขึ้นมาจากข้างล่างครับ ระวังเสียวแทนน้องขวัญสวัสดีครับ พี่หนุ่ม เสียวแทนถูกครับ นี่ไม่กล้าเดินไปไหนแล้วนะ โอ้ย นี่ไม่กล้าเดินไปไหนแล้วขอจับอยู่อย่างนี้มั่นๆก่อนนะทำสติ3รอบกินข้าวไปดูพี่เสียวไป สมัยนั้นเขาสร้างยังไง เดี๋ยวน้ำไปหาข้อมูลให้ก่อนนะ ดูปลอดแต่ดูว่าปลอดภัยหรือไม่ใจสั่นว่าวิวอยู่ครับ เดี๋ยวนะแต่เดี๋ยวผมต้องทำงานของผมเองอุ้ยเดี๋ยวมันจะไหลลงอ่ะ ขออนุญาต bye bye ก่อนนะขออนุญาตถ่ายทอดแค่นี้นะ อย่าก้มมองอะไม่ก้มมองครับเพราะก้มมองจะเสียวขาผมขออนุญาตไป ถ่าย เขาก่อนนะโอเคนะขอบคุณนะครับอนุโมทนาบุญรับบุญรับกุศลด้วยนะครับขาชาเหมือนกันครับขออนุญาตสูดลมหายใจลึกๆก่อนโอเคนะบ๊ายบายแฟนเพจ C7 News ด้วยนะครับแล้วก็อนุวัฒน์จัดให้นะครับสวัสดีครับ